บทเสวนาโดยพระคริสต์แห่งยุคสุดท้าย
พระวจนะว่าด้วยการแก้ไขอุปนิสัยที่เสื่อมทราม บทตัดตอน อุปนิสัยอันเสื่อมทรามของมนุษย์ อย่างเช่น ความโอหัง ความคิดว่าตนชอบธรรมเสมอ และการไม่เชื่อฟัง เป็นโรคดื้อด้านชนิดหนึ่ง สิ่งเหล่านี้เปรียบดังเนื้อร้ายที่เติบโตอยู่ภายในร่างกายมนุษย์ และไม่สามารถแก้ไขได้โดยปราศจากการทนทุกข์บ้าง ต่างจากความเจ็บป่วยชั่วคราว ซึ่งสามารถหายไปภายในไม่กี่วัน โรคดื้อด้านนี้หาใช่ความทุกข์ร้อนอันเล็กน้อยเลย และจำต้องใช้แนวทางอันน่าครั่นคร้ามกับมัน อย่างไรเสีย มีข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่พวกเจ้าต้องรับรู้ ไม่มีปัญหาใดที่ไร้ทางแก้ อุปนิสัยอันเสื่อมทรามของเจ้าจะค่อยๆลดน้อยลง เมื่อเจ้าไล่ตามเสาะหาความจริง เติบโตในชีวิต และเมื่อความเข้าใจ รวมถึงประสบการณ์ต่อความจริงของเจ้าอย่างลึกยิ่งขึ้น อุปนิสัยอันเสื่อมทรามทั้งหลายต้องลดน้อยลงถึงขอบข่ายใดก่อน ที่อาจจะถือได้ว่าอุปนิสัยเหล่านั้นถูกชำระให้บริสุทธิ์ก็เมื่อเจ้าไม่ถูกบีบบังคับโดยอุปนิสัยเหล่านั้นอีกต่อไป และสามารถหยั่งรู้ และละทิ้งอุปนิสัยเหล่านั้นได้อย่างไรเล่า แม้อุปนิสัยเหล่านั้นอาจแสดงออกเป็นครั้งคราว เจ้าก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตน และปฏิบัติความจริงได้ตามปกติ และคงไว้ซึ่งความมีมโนธรรม อีกทั้งยังมีความรับผิดชอบและตัวเจ้าไม่ถูกอุปนิสัยเหล่านั้นบีบบังคับ ณ จุดนั้น อุปนิสัยอันเสื่อมทรามเหล่านี้ ย่อมไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาสำหรับเจ้าอีกต่อไป และเจ้าได้เอาชนะและผงาดอยู่เหนืออุปนิสัยเหล่านั้นแล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายของการเติบโตในชีวิต โดยที่ภายใต้รูปการแวดล้อมที่ปกติ เจ้าไม่ถูกบีบบังคับหรือพัฒนาการด้วยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตนอีกต่อไป คนบางคน ไม่ว่าพวกเขาเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามออกมามากมายเพียงใด พวกเขาก็ไม่เคยแสวงหาความจริง เพื่อที่จะแก้ไขอุปนิสัยเหล่านั้น ผลลัพธ์คือ แม้หลังจากที่เชื่อในพระเจ้ามานานหลายปี แต่อุปนิสัยของพวกเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง พวกเขาคิดว่า เมื่อใดก็ตามที่ฉันทำอะไรสักอย่าง ฉันก็เผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตัวเอง เช่นนั้น หากฉันละเว้นจากการทำสิ่งใดๆ ฉันก็จะได้ไม่เผยสิ่งเหล่านั้นออกมา นั่นก็แก้ปัญหาได้แล้วไม่ใช่หรือ นี่ไม่เหมือนกับการอดอาหาร เพราะกลัวจะสำลักหรอกหรือ แล้วผลลัพธ์ของการนี้จะเป็นเช่นใดกัน นี่ก็มีแต่นำไปสู่การหิวโหยปางตายเท่านั้นเอง หากคนคนหนึ่งได้เผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามออกมา และไม่ทำการแก้ไขอุปนิสัยเหล่านั้น นั่นก็เทียบเสมอกับการไม่ยอมรับความจริง และตายตกคาที่ อะไรเล่าที่จะเป็นผลสืบเนื่องของการเชื่อในพระเจ้า แต่ไม่ไล่ตามเสาะหาความจริง เจ้ากำลังจะขุดหลุมฝังตัวเอง อุปนิสัยอันเสื่อมทรามคือศัตรูของความเชื่อในพระเจ้าของเจ้า อุปนิสัยเหล่านั้นขัดขวางการปฏิบัติแห่งความจริง ประสบการณ์ที่มีต่อพระราชกิจของพระเจ้า และความนอบน้อมของเจ้าที่มีต่อพระองค์ ผลลัพธ์ก็คือ เจ้าจะไม่บรรลุความรอดของพระเจ้าในวาระสุดท้าย นั่นไม่เท่ากับการขุดหลุมฝังตัวเองหรอกหรือ อุปนิสัยเยี่ยงซาตานจะขัดขวางไม่ให้เจ้ายอมรับ และปฏิบัติความจริง เจ้าไม่สามารถหลีกหนีอุปนิสัยเหล่านี้ได้ และเจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับพวกมัน หากเจ้าไม่สามารถเอาชนะอุปนิสัยเหล่านี้ได้ พวกมันจะทำการควบคุมเจ้า แต่หากเจ้าสามารถเอาชนะพวกมันได้ เจ้าก็จะไม่ถูกบีบบังคับโดยอุปนิสัยเหล่านี้อีกต่อไป และเจ้าจะเป็นอิสระ บางครั้งบางครา อุปนิสัยอันเสื่อมทรามจะยังคงผุดออกมาในหัวใจเจ้า และแสดงออกให้เห็น ก่อให้เกิดความคิดและแนวคิดอันผิดพลาด รวมถึงการคิดชั่วภายในตัวเจ้า ทำให้เจ้ารู้สึกหลงลำพองในตนเอง รู้สึกสูงส่ง หรือมีอิทธิฤทธิ์ มันจะเผยความคิดจำพวกนั้นออกมาให้เห็น อย่างไรก็ตาม เมื่อเจ้าปฏิบัติตน มือและเท้าของเจ้าจะไม่ถูกอุปนิสัยเหล่านั้นพัฒนาการไว้อีกต่อไป และหัวใจของเจ้าจะไม่ถูกควบคุมโดยอุปนิสัยเหล่านั้นอีกต่อไปแล้ว เจ้าจะเอ่ยว่า ความตั้งใจของฉันคือการคำนึงถึงผลประโยชน์แห่งพระนิเวศของพระเจ้า การทำสิ่งทั้งหลายเพื่อให้พระเจ้าพึงพอพระทัย และเพื่อลุล่วงหน้าที่ของฉัน รวมถึงการจงรักภักดีในฐานะสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง แม้ว่าฉันยังคงเผยอุปนิสัยประเภทนี้อยู่เป็นครั้งคราว นั่นก็ไม่มีอิทธิพลเหนือตัวฉันเลยแม้แต่น้อย นี่ก็เพียงพอแล้ว อุปนิสัยอันเสื่อมทรามประเภทนี้จะได้รับการแก้ไขโดยแก่นแท้ การเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของมนุษย์นั้นคลุมเครือและจับต้องได้หรือไม่ นี่แหละคือสัมพันธ์กับชีวิตจริงของสิ่งนี้ บางคนกล่าวว่า แม้ฉันเข้าใจความจริงสักเล็กน้อยแล้ว ฉันก็ยังคงมีความคิดและแนวคิดอันเสื่อมทราม และฉันยังคงเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามออกมา ฉันควรทำอย่างไรดี หากเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ไล่ตามเสาะหาความจริงจริงๆ เมื่อใดก็ตามที่เจ้ามีความคิด และแนวคิดอันผิดพลาด หรือเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทราม เจ้าควรอธิษฐานต่อพระเจ้า และแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขอุปนิสัยเหล่านั้น นี่คือหลักการที่เป็นพื้นฐานที่สุดของการปฏิบัติ และเจ้าคงจะไม่ลืมสิ่งนี้หรอกใช่หรือไม่ นอกเหนือจากนี้ เจ้าควรที่จะรู้ไว้ว่า เมื่อเจ้ามีความคิดและแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง เจ้าควรปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น เจ้าไม่สามารถถูกบีบบังคับ และพัฒนาการด้วยความคิดเหล่านั้น ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องการปฏิบัติตามความคิดเหล่านั้นเลย ตราบใดที่เจ้าเข้าใจความจริงสักเล็กน้อย นี่ควรจะเป็นสิ่งที่ทำสำเร็จได้โดยง่าย หากเจ้าเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทราม เจ้าจะต้องใช้ความพยายามในการแสวงหาความจริง เพื่อแก้ไขอุปนิสัยเหล่านี้ เจ้าไม่สามารถพูดว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ได้เผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามอีกแล้ว โปรดบ่มวินัยข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์ไม่สามารถควบคุมอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตนเองได้ หากเจ้าอธิษฐานเช่นนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า เจ้าไม่ใช่ผู้หนึ่งที่แสวงหาความจริง นี่แสดงให้เห็นว่า เจ้าคิดลบและนิ่งเฉย และเจ้าได้ยอมแพ้ต่อตนเองแล้ว เช่นนั้นแล้วเจ้าก็เตรียมโลงศพ และจัดเตรียมงานศพของตนเองไว้ด้วยเลยเถิด บอกเราหน่อยว่า คนประเภทใดการที่อธิษฐานเช่นนั้น มีเพียงคนไร้ค่าเท่านั้น ที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าในลักษณะดังกล่าว คนที่รักความจริงไม่มีวันที่จะเอ่ยคำเช่นนั้นออกมา หากเจ้าเป็นคนหนึ่งที่รักความจริง เจ้าควรจะเลือกเส้นทางของการไล่ตามเสาะหาความจริง และเจ้าควรมีความชัดเจนเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติ หากเจ้าไม่รู้วิธีปฏิบัติ เมื่อปัญหาธรรมดาธรรมดาเหล่านี้เกิดขึ้นกับเจ้า เช่นนั้นเจ้าก็ไร้ประโยชน์เกินไป การแก้ไขอุปนิสัยอันเสื่อมทราม คือความพยายามชั่วชีวิต หาใช่สิ่งที่สามารถทำสำเร็จได้ภายในไม่กี่ปี ทำไมเจ้าถึงเก็บจินตนาการเกี่ยวกับการไปถึงความจริง และชีวิตเอาไว้ล่ะ นั่นไม่ใช่การฉดเขลาและขาดความรู้หรอกหรือ ในกระบวนการของการไล่ตามเสาะหาการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยชีวิต การบีบบังคับของอุปนิสัยอันเสื่อมทราม เป็นต้นเหตุของความยากลำบากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับทุกคน เมื่อผู้คนเปิดเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามออกมาเล็กน้อย หรือเผยอุปนิสัยนั้นๆครั้งแล้วครั้งเล่า และเมื่อพวกเขารู้สึกว่า ไม่สามารถควบคุมอุปนิสัยนั้นได้ พวกเขาก็ประณามตนเอง ตัดสินใจว่าพวกเขานั้นจบเห่ และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว นี่คือความสับสนและความเข้าใจผิด ซึ่งมีอยู่ในผู้คนส่วนใหญ่ ขณะนี้ บางคนที่ไล่ตามเสาะหาความจริงได้ตระหนักแล้วว่า ตราบเท่าที่อุปนิสัยอันเสื่อมทรามเกิดอยู่ภายในคนคนหนึ่ง พวกเขาก็สามารถเผยอุปนิสัยเหล่านั้นออกมาได้บ่อยๆ กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขา และขัดขวางการปฏิบัติความจริงของตนเอง และหากพวกเขาไม่สามารถคิดทบทวนตนเอง เพื่อแก้ไขปัญหาของอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตนเองได้นั้น พวกเขาก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นแล้ว คนเหล่านั้นที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองในลักษณะคิดลบ และพอเป็นพิธีอยู่เสมอ ควรที่จะคิดทบทวนตัวเอง และขุดเอาต้นเหตุแท้จริงของปัญหาของตนออกมาเพื่อแก้ไขอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตาม บางคนมีความเข้าใจที่บิดเบือน และพวกเขาคิดว่า ผู้คนเหล่านั้นที่เผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามขณะปฏิบัติหน้าที่ของตน ควรหยุดและแก้ไขสิ่งเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์เสียก่อน ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองต่อไป นี่เป็นทัศนะที่สมเหตุสมผลหรือไม่ สิ่งนี้คือการคิดฝันของมนุษย์ และไม่สมเหตุสมผลอย่างสิ้นเชิง ในความเป็นจริงแล้ว สำหรับผู้คนส่วนมาก ไม่ว่าพวกเขาจะเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทรามใดๆออกมาขณะปฏิบัติหน้าที่ ตราบเท่าที่พวกเขาแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขอุปนิสัยเหล่านั้น พวกเขาสามารถลดจำนวนของการเผยความเสื่อมทรามลงทีละน้อย และปฏิบัติหน้าที่ของตนได้อย่างเหมาะสมในท้ายที่สุด นี่คือกระบวนการของการประสบกับพระราชกิจของพระเจ้า ทันทีที่เจ้าเผยอุปนิสัยอันเสื่อมทราม เจ้าควรแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขอุปนิสัยนั้นๆ และหยั่งรู้และชำแหละวิเคราะห์อุปนิสัยเยี่ยงซาตานของตน นี่คือกระบวนการการต่อสู้กับอุปนิสัยเยี่ยงซาตานของเจ้า และนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประสบการณ์ชีวิตของเจ้า ขณะประสบกับพระราชกิจของพระเจ้า และเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของตนเอง เจ้าใช้ความจริงทั้งหลายที่ตนเองเข้าใจ สู้กับอุปนิสัยเยี่ยงซาตานของตนเอง แก้ไขอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตนเองในท้ายที่สุด และมีชัยชนะเหนือซาตาน สำเร็จการเปลี่ยนแปลงของอุปนิสัยด้วยประการฉะนี้ กระบวนการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของตนเอง คือการแสวงหาและยอมรับความจริง เพื่อแทนที่มโนคติอันหลงผิดและความคิดฝันของมนุษย์ คำพูดและคำสอน และเพื่อแทนที่ปรัชญาสำหรับการดำเนินชีวิตทางโลก ความคิดนอกรีต และความคิดอันไม่ถูกต้องทั้งหลายที่มาจากซาตาน ค่อยๆแทนที่สิ่งเหล่านี้ด้วยความจริงและวาจาของพระเจ้า นี่คือกระบวนการของการได้รับความจริง และการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของตนเอง หากเจ้าต้องการที่จะรู้ว่า อุปนิสัยของเจ้าเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใดแล้ว เจ้าจำเป็นต้องมองให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มีความจริงกี่ประการแล้วที่เจ้าเข้าใจ มีความจริงกี่ประการแล้วที่เจ้านำไปปฏิบัติ และเจ้าสามารถใช้ชีวิตบนความจริงได้กี่ประการแล้ว เจ้าจะต้องมองให้เห็นอย่างชัดเจนว่า อุปนิสัยอันเสื่อมทรามของเจ้ากี่ประการ ได้รับการแทนที่ด้วยความจริงที่เจ้าได้ทำความเข้าใจ และได้รับแล้ว และความจริงเหล่านี้สามารถควบคุมอุปนิสัยอันเสื่อมทรามภายในตัวเจ้าได้ถึงขอบข่ายใด นั่นคือ ถึงขอบข่ายใดที่ความจริงทั้งหลายที่เจ้าเข้าใจ สามารถชี้นำความคิด เจตนา และชีวิตประจำวันและการปฏิบัติของเจ้า เจ้าควรมองให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับเจ้า เป็นอุปนิสัยอันเสื่อมทรามทั้งหลายของเจ้าที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือเป็นความจริงทั้งหลายที่เจ้าเข้าใจที่ชนะและชี้นำเจ้า นี่คือมาตรฐานที่ใช้วัดวุฒิภาวะ และการเข้าสู่ชีวิตของเจ้า